สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวน้ำยานะครับ เป็นน้ำยาฟลัชชิ่ง อันนี้เป็นน้ำยาฟลัชชิ่งของเกียร์นะครับ ผมซื้อมาใส่ใน นิสสันมาร์ชนะครับ อันนี้ประมาณ300มิลลิลิตรนะครับ ก็ ราคา200บาทนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ แพ็คมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะครับ จะลองแกะดูข้างในนะครับ เขาก็ซีลมาประมาณนี้นะครับ แพ็คกันกระแทกมาให้ด้วย เป็นราคา200บาทนะครับ นี่เนาะ เป็นน้ำยาฟลัชชิ่งเกียร์นะครับ ของแบรนด์นี้นะครับ จะลองดูข้างหลังนะครับ ว่ามีอะไรดูบ้าง นี่นะครับ น้ำยาล้างระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ การใช้งานนะครับ ก็คือจะอ่านให้ฟังนะครับ เทน้ำยาลงในช่องเติมน้ำมันเกียร์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ปล่อยรอบเดินเบา 10 นาทีนะครับ แล้วก็ ขณะจอดให้เหยียบเบรกและเข้าเกียร์ทุกตำแหน่งเกียร์นะครับ เมื่อครบ 10 นาทีก็ให้เราถ่ายเกียร์ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายได้ตามปกตินะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ200 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมถ้าเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูกันตอนการเปลี่ยนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ